ตอนนี้นะครับเจก็พาเพื่อนนะครับมาอยู่ที่ตัวรถ Yaris นะครับที่ใส่ชุดแต่งโชว์นะครับ ชุดแต่งชุดนี้นะครับจะมีทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวเจพาเพื่อนนะครับชมรอบรถกันเลยนะครับ ชุดแรกนะครับก็จะเป็นส่วนของด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นสเกิร์ตหน้า นะครับ อันนี้ติดตั้งจากศูนย์บริการนะครับ ของเราเองนะครับ ถ้าลูกค้าติดตั้งพร้อมวันส่งมอบนะครับรับประกัน3ปีนะครับ 100,000 กิโลนะครับ สเกิร์ตด้านหน้านะครับ และส่วนที่2นะครับก็จะเป็นตรงคิ้วล้อนะครับที่เป็นสีดำนะครับตรงล้อทั้ง4ล้อนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ กระจกมองข้างนะครับที่เป็นสีเขียว นะครับ สติกเกอร์นะครับที่เป็นสีเขียวทั้งหมดนะครับด้านข้างซ้ายขวาตรง ล้อนะครับตรงสเกิร์ตหน้านะครับที่สติกเกอร์สีเขียวนะครับ สเกิร์ตข้างตัวนี้มีมากับตัวรถอยู่แล้วนะครับสเกิร์ตข้างซ้ายขวาแล้วก็สปอยเลอร์หลัง นะครับ เดี๋ยวเจพาเดินชมรอบรถกันนะครับ ถ้าลูกค้านะครับที่ออกรถไปแล้วนะครับก็มา ติดตั้งเพิ่มได้นะครับที่ศูนย์บริการโตโยต้าเราได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังสเกิร์ตหลังก็มากับตัวรถอยู่แล้วนะครับ สปอยเลอร์หลังนะครับหลังคาครีบฉลามนะครับ มีมากับตัวรถนะครับ อันนี้ Toyota Yaris ตัวสปอร์ตพรีเมียมนะครับ ที่โชว์อยู่เป็นสีขาวมุกนะครับผม นี้ชุดแต่งนะครับสามารถติดตั้งได้จากศูนย์บริการโตโยต้าได้เลยนะครับ เบิกอะไหล่แท้โตโยต้านะครับ แล้วก็เจก็พาเพื่อนนะครับชมนะครับครบ นะครับทั้ง4จุดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้านะครับ แล้วก็ส่วนของคิ้วล้อนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ที่เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็เป็นส่วนของสติกเกอร์นะครับ ที่ติดเพิ่มเข้ามานะครับ เร็วๆนี้ก็จะมีตัว Innova มานะครับ ตอนนี้เจนะครับ ก็พาเพื่อนนะครับ ชม อุปกรณ์ตกแต่งของ Yaris นะครับ ครบ นะครับ รอบคันเรียบร้อยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดแชร์นะครับ กดไลค์นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ หากมีข้อมูลใหม่ๆนะครับ เจก็จะมาลงให้เพื่อน นะครับ ได้ทราบกันนะครับ วันนี้เจก็ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ